ฝ่ายค้านก็ทำงานต่อรัฐบาลก็ทำงานต่อเราคิดว่าเป็นการทำงานต่อเนื่องละกันทราบนะครับผมจะไปสรรพากรตอน 8:30 น.นะครับ
Wow.
ก็เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ ถามกันใหญ่เลยว่าใช้แพทองธารโมเดลได้ไหม คือตอนนี้เขาโอนหุ้นให้กับลูกโอนที่ดินให้กับลูกนะ ตามประมวลรัษฎากรมาตรา 42 วงเล็บ 26 27 28 ลูกหรือคนที่รับเนี่ยนะครับต้องเสียภาษีการรับให้ถ้าโอนให้ลูกเนี่ยส่วนที่เกิน 20 ล้าน ก็ต้องมาคิดภาษี 5% นะครับ นะแต่ถ้าเกิดโอนให้พี่ให้น้องนะครับที่ไม่ใช่คู่สืบสันดานไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เนี่ยนะครับก็ส่วนที่เกิน 10 ล้านก็ต้องเสียภาษี 5% ถ้าเข้าใจว่ามาตรา 12 วงเล็บ 26 นี่พูดถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยคือโอนที่ดินด้วยนอกจากค่าธรรมเนียมการโอนแล้วถ้าเกิดเกิน 20 ล้านถ้าโอนให้ลูกนะโอนที่ให้ลูกเนี่ย ก็ ต้องเสียภาษีการรับให้นะด้วยเหมือนกันคราวนี้ประชาชนเจ้าของกิจการประชาชนทั่วไปที่พอจะมีทรัพย์สมบัติหน่อยเขาก็บอกว่าเขาก็อยากทำตามแพทองธารโมเดลก็คือว่าไม่ต้องโอนให้แล้ว ที่โหแล้วเขาก็ งอนสรรพากรนะจะโอนหุ้นให้ลูกเนี่ยมูลค่า100 ล้านนะครับหรือหลายร้อยล้านเนี่ยผมว่าคนที่งอนคุณแพทองธารคนแรกอ่ะคือใครรู้ไหม คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย ก็เขาโอนหุ้นให้กับลูกสาวเขาแล้วก็เสียภาษีแล้วลูกสาวเขาก็เสียภาษีการรับให้ตรงไปตรงมา32 ล้านเขาคงงอนอ่ะทำไมคุณแพทองธารไม่ยอมสอนให้เขาทำแบบนี้บ้าง ถูกไหมคราวนี้ประชาชนเขาก็สงสัยว่าถ้าอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยตอนนี้เขาชอบแต่ว่าแจกข่าวอย่างเดียวเนาะ ว่าทำได้แต่อย่างนี้ผมว่าคุณปิ่นสายเนี่ย ไม่ตรงประเด็นคุณปิ่นสายพูดถึงและแม่ที่เป็นคนขายหุ้น ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ตั๋ว PN ได้รับการชำระ แล้วมีกำไร นะส่วนเกินจากราคาที่ราคาทุนอ่ะคือถ้าเกิดขายได้กำไรก็ต้องเอากำไรมาคำนวณเป็นภาษีรายได้พึงประเมินแล้วก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 ชอช้าง ซึ่งอันเนี้ยผมไม่สงสัยสังคมไม่สงสัยเพราะถ้าเกิดขายมีกำไรก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ตอนนี้ทุกคนสงสัยว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ที่คุณแพทองธารทำที่เรียกว่าแพทองธารโมเดลเนี่ย นะ คือ ติ้งต่างทำเป็นซื้อหรือเปล่า ซื้อทิปหรือเปล่าแล้วออกตั๋ว PN เนี่ย ที่ไม่มีกำหนดว่าจะจ่ายวันไหนพอวิโรจน์บอกปุ๊บบอกว่าจะจ่ายพรุ่งนี้ ดอกเบี้ยก็ไม่มี ดอกเบี้ยก็ไม่มีเอามาแลก แล้ว ถ้าไม่มีตัวนี้มันคือการให้ชัดเจนถูกไหมหุ้นเปลี่ยนมือจากพี่สาวพี่ชายลุงป้าสะใภ้และแม่ไปอยู่ที่มือของคุณแพทองธาร จริงไหมโดยที่คุณแพทองธารไม่ต้องจ่ายสักบาทนี่คือการให้ถูกไหมผู้รับก็คือคุณแพทองธารถ้าเป็นการให้นะก็ต้องไปเสียภาษีการรับให้ ได้จากแม่ส่วนที่เกิน20ล้านก็ต้องจ่าย 5% ที่ได้จากพี่ จากลุงจากป้าสะใภ้ส่วนที่เกิน10ล้านก็ต้องจ่าย 5% ซึ่งผมคำนวณว่าคือ 218.7 ล้านบาท แต่ปรากฏว่าตอนนี้คุณแพทองธาร ได้หุ้นไป แต่ยังไม่จ่ายเงินสักบาท แต่เอากระดาษ9ใบที่เรียกว่าตั๋ว PN หรือตั๋วสัญญาการใช้เงินมาแลก แล้วก็หลายปีแล้วนะไม่เคยจ่ายเลยเพิ่งจะมาคิดจะมาจ่ายเนี่ยอย่างเนี้ยประชาชนสังคมสงสัยว่าเนี่ยคือแพทองธารโมเดลเนี่ยให้มูลค่า 218.7 ล้านบาทหรือเปล่า หลายคนก็บอกว่าอะไรล่ะ มันถูกกฎหมายเนาะเอาอย่างนี้ แต่ผมสรุปละมันคือช่องว่างทางกฎหมาย สมมุติว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ถูกกฎหมายเขาบอกใครๆก็ทำกันน่ะ นักข่าวช่วย ประกาศได้ไหมใครที่ทำกันช่วยแจ้งชื่อหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครแสดงตัวหลบๆซ่อนๆกันทุกคน เอาแสดงว่า คือดัชนีชี้วัดว่านี่คือช่องว่างทางกฎหมายมันคือการหลบๆซ่อนๆไม่กล้าแสดงตัว สองคืออะไรรู้ไหม ถ้ายิ่งทำกันเยอะเกิดผลเสียต่อสาธารณะ เอาอย่างนี้ถ้าเกิด ประชาชนเจ้าของกิจการเขาไม่ให้กันแล้วนะแล้วลูกเขาต้องไปเสียภาษีรับให้ 5% เขาไม่เอาแล้วนะ เขาใช้ตั๋ว PN แบบเนี้ยตามแพทองธารโมเดลอ่ะ เอ้าสรรพากรก็จัดเก็บภาษีการรับให้ไม่ได้สิเกิดผลเสียต่อสาธารณะต่างจากประกันชีวิตนะต่างจาก SSF ต่างจากกองทุนต่างๆนะ นั่นคือส่งเสริมการออม รัฐลดภาระงบประมาณในการดูแลประชากรในวัยเกษียณลดภาระในการดูแลประชากรเวลาประสบกับเหตุไม่คาดฝันส่งเสริมการลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้ในกลุ่มธุรกิจที่รัฐต้องการ ยิ่งซื้อประกันชีวิตยิ่งทำเยอะยิ่งดีก็ยิ่งดีถูกไหม นะครับก็ ผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่กรมสรรพากรขอให้มีลายลักษณ์อักษรเถอะนะครับนะจะได้เดินตามรอยคุณเบญจาหลุยเจริญ
แล้วก็
อ๋อผมยังไม่ได้คุยในรายละเอียดเลยครับ ผมว่าก็
แต่ว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะไม่ได้ไปคุยกันในการประกาศในรายละเอียดที่คุณแพทองธารได้คุย
ไปที่ใครดีกว่านะครับมันก็อันเนี้ยคือที่เหตุผลที่ยกมาเนี่ย มันก็ต้องมานั่งพิจารณาด้วยถูกไหมว่าความจำเป็นแรงจูงใจต่างๆถูกไหมครับว่าตกลงแล้วแรงจูงใจคืออะไรถูกไหมแรงจูงใจต้องการสร้างกระแสเท่านั้นหรือเปล่าแรงจูงใจต้องการสร้างความปั่นป่วนทางการเมืองหรือเปล่าหรือแรงจูงใจเนี่ยต้องการซื้อเสียงกันจริงๆผมว่ามันต้องมานั่งคุยกันนะแล้วก่อนที่จะไปกล่าวหาพรรคการเมืองนั้นพรรคการเมืองนี้นะครับ ผมว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อมโยงตามจินตนาการเลยเพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มาก ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ผมยังไม่คิดอย่างนั้นผมว่าเราเอาข้อเท็จจริงเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่า ก็ การ discredit อย่างนั้นเนี่ยมันถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยมันมีการเกิดขึ้นเนี่ยโดยที่ไม่มีสสของเราเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งด้วยเราก็อาจจะสันนิษฐานไปในทางนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าข้อเท็จจริงมันก็มีแชทของสสออกมาปรากฏจริงๆแต่ผมถึงบอกนะครับว่า แชทที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ของคนที่แชทคุยกันกับสสของพวกเราเนี่ยนะครับของพวกเราเนี่ยมันคืออะไร นะไอ้ตรงนี้สำคัญคือคุณจะซื้อจริงไหมหรือคุณต้องการสร้าง ความปั่นป่วนอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมว่าผมขอเวลาก่อนนะผมว่าเราขอเวลาดีกว่าคือจะไปพาดพิงทางฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่า คือด้วยนิสัยผมเนาะถ้าไม่มีเนื้อหาที่ชัดเจนเนาะผมก็ยังไม่อยากจะไปกล่าวหาใครเนาะแล้วเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ที่เรื่อง
ก็ ครับ
การอภิปราย
เราก็ทำได้ตามแผนทำได้ตามที่เราคาดหวังนะครับส่วนว่าจะ ดีไม่ดีอย่างไรเราก็น้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่จะเอาไปปรับปรุงในการทำงานในสภาต่อไปอยู่แล้วนะครับก็ผมคิดว่า คนที่ประเมินได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นประชาชนแหละนะครับเราก็ฟังจากทุกสำนักข่าวนะครับจาก สื่อต่างๆนะครับทั้งสื่ออิสระสื่อสำนัก มาตรฐานต่างๆเราก็ฟังหมดนะครับดีไม่ดีเราก็น้อมรับไว้
ที่
ผมคิดว่าอย่างนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่3กลุ่มด้วยกันเนาะกลุ่มหนึ่งก็คือว่าเอาข้อมูลลับออกมาซึ่ง เราก็มีนะ แต่เราถูกเบรกโดยคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเนี่ยกรณีปฏิบัติการ I.O. ที่เราลงลึกถึงระดับปฏิบัติการซึ่งแม้แต่นายกรัฐมนตรี รองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่รู้และตกเป็นเป้าหมายโจมตีด้วยซึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะสะท้อนว่ามันมีกลุ่มองค์กรไอโม่ง ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาข้อเท็จจริงและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพอเราเรียบเรียงไล่เรียงเนี่ยมันจะเห็นถึงข้อสังเกตของข้อมูลที่มันไม่เชื่อมโยงกันของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มันอยู่ในเรื่องเดียวกันและตั้งเป็นคำถามตั้งเป็นข้อสงสัยซึ่งอย่างกรณีชั้น 14 ของ คุณรังสิมันต์เป็นต้นถูกไหมครับผมว่ามันก็เป็นประโยชน์ถูกไหมฮะหรือในกรณีที่2คือเป็นข้อมูลจุดใต้ตำตอก็คืออย่างกรณีพฤติกรรมเนี่ยที่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงหรือหนีภาษีของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยมันเป็นข้อมูลประเภทว่าในรายละเอียดเทียบกับข้อกฎหมายต่างๆที่นายกรัฐมนตรีพึงปฏิบัติแต่เราเชื่อว่าไม่ปฏิบัติ นะ และก็ไม่สมควรที่จะปฏิบัติเนี่ยมันก็มีอยู่3กลุ่มครับ นี้คือเอาอย่างนี้ก่อน เราต้องดูว่าประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดและมีความเป็นธรรมเนี่ย ผมคิดว่าก็คงไม่มีใครขัดหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนั้นเนี่ย มันมี ผลกระทบในเชิงลบต่อสังคมตามที่ หลายฝ่ายกังวลแต่ว่าไม่ได้มีข้อชี้แจงนะครับหรือแนวทางในการที่จะควบคุมหรือจำกัดผลกระทบเชิงลบนั้นเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็ต้องไปทบทวนถูกไหมครับไอ้เรื่องนี้ผมคิดว่า ก็ต้องดำเนินการแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเกิดประโยชน์เนี่ยกับ ประชาชนเนี่ยนะครับเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจเนี่ยโดยที่เราสามารถควบคุมผลกระทบเชิงลบได้นะผมว่าโดยหลักการถ้าเป็นไปตามนี้นะครับผมคิดว่าทุกฝ่ายก็น่าจะยอมรับได้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ผลกระทบเชิงลบแล้วก็ ความเป็นธรรมในการประมูลความเป็นธรรมในการให้สัมปทานเนี่ยต่างๆเนี่ย มันโปร่งใสเป็นธรรมหรือเปล่านะ อันนี้ก็แล้วแต่การคาดการณ์นะก็ ในเมื่อตกลงกันได้แล้วก็ไปต่อนะเอาง่ายๆอย่าเรา อย่าไป คิดกังวลเลยขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องทำงานต่อถูกไหม ถ้าเกิดว่าอาจจะพูดตรงๆนะผมก็เป็นคนตำหนิติติงรัฐบาลด้วยเหตุด้วยผลนะถ้าวันนี้รัฐบาลหยุด เราก็ตำหนิเขาอีกถูกป่ะ เมื่อวานนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้หยุดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทาง